สวัสดีครับ ทุกคน ได้ยินไหมเอ่ย น่าจะได้ยินนะครับ เพราะว่าบ๊อบบี้ใส่ไมค์วันนี้ บ๊อบบี้นะครับ หรือไกด์บีบีนะครับ มีความยินดีอยากจะมารีวิวโรงแรมหนึ่งในอุดรนะครับเอ่อบีบีพากินพาเที่ยวเนาะในเพจนะครับของฝากจากบีบีนะครับ สิ่งหนึ่งที่มาอุดรเราอยากจะ มีโรงแรมหนึ่งที่แปลกหูแปลกตา เป็นโมร็อกโกสไตล์นะครับ เป็นสไตล์แบบอาหรับ นะครับ ใครชอบแบบแนวอย่างเงี้ยบ๊อบบี้อยากพามานะครับ นี่คือโรงแรมอัมมานเลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นป้ายไหม เดี๋ยววันนี้โรงแรมนี้มีดียังไง แล้วก็ ทำไมไกด์บีบีถึงได้พามารีวิวที่นี่เราเราเข้าไปดูกันว่าโรงแรมนี้มีดียังไงเชิญเลยครับ อ่า นะ ดูเข้ามาแลดูว่าเราเหมือน สุลต่าน <laughs> นะครับตรงนู้น มีที่จอดรถโอโถงนะครับ เห็นแกบอกว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยพี่แกบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยเห็นเห็นรอยฉลุใช่ไหมครับทั้งหมดอ่ะเป็น detail ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ อ่าของตกแต่งนะครับเดี๋ยวตามเข้ามาเลย อันนี้ ตู้ เห็นไหมฮะ อ่าฆ่าเชื้อเป็นโรงแรมแรกที่ มีตู้นี้นะ โควิดนะครับผม อ่าฮะ แล้วดูนะฮะทุกอย่างมี detail มีรอยฉลุแบบเห็นไหมฮะ อ่า อีกอย่างหนึ่งความพิเศษของโรงแรมนี้นั่นก็คือ ของตกแต่งโรงแรมนำเข้าจากประเทศ ตุรกี <laughs> แสดงว่าเจ้าของเนี้ยคลั่งไคล้กับ ตุรกีมากเลย แต่ค่อนข้างโอเคนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผม อ่าตอนนี้ เราเข้ามาอยู่ที่ล็อบบี้แล้ว เห็นไหมครับ เป็น น้อง reception ก็มีชุด ไปที่เป็นสไตล์เป็นอาหรับ แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ่อจุดสแกนนะครับ อ่า อันนี้ผมผมกรอกไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น welcome drink อันนี้ ดื่มได้เลยใช่ไหมฮะ เวลาลูกค้าเข้ามาที่เนี่ย จะมีกิมมิคอย่างนึงสังเกตถาด สังเกตถาดนะคะ จะเป็น ทองเหลืองด้วย แล้วก็จะมีชา เห็นว่าชานำเข้าด้วยใช่ไหมครับ ลูกค้าทุกคนที่ได้ ได้มาพักที่นี่ก็จะเป็น welcome drink ก็จะเลือกแบบร้อนแบบเย็น อันนี้ขออนุญาตถอดก่อนนะครับผม อืมหอมเป็นชากุหลาบนะครับ จากเลยผมกลัวลวก มันหอมอ่อนๆ แล้วดีดูดูแก้วครับ เป็น detail ที่ดีมาก ๆ เลย อ่า โอเคกด pause ไว้ก่อนครับ นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้ว ตรงนี้เป็นล็อบบี้นะ เป็นต่างจากที่อื่นมากเลย ที่อื่นน่าจะเป็นแบบเคาน์เตอร์ธรรมดา ตรงนี้ก็จะมี detail ของเขา ที่สำคัญนะครับ อันนี้มันเหมือนเขาเรียกอะไรอะ Evil Eye สมัยตอนนั้นที่ผมมา แต่ตอนนี้เขาเป็นสายคล้องคอ ข้างในก็จะเป็น Evil Eye นะครับ ที่ตุรกีที่เขาบอกว่าเชื่อแล้วจะเรื่องเขาเรียกว่าโชคลาภ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาเดินรอบๆตรงนี้ได้เลย นะครับผม อ่า อีกมุมหนึ่งที่ผมอยากให้ดู น้องแผ่นกล้องขึ้นไปเลย สุดยอดนะ อ่า ดีมากๆเลย นะครับผม เป็นประมาณว่าไว้รอระหว่างที่เราเช็คอิน นอกจากมุมนู้นแล้วนะครับผม ตรงนี้เด็กเช่นเดียวกัน เป็นมุมกาแฟครับผม เห็นไหม มาถ่ายรูป จุดนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร the must เลย มาจะต้องแบบถ่ายรูป ดีมากเลย แล้วก็โคมไฟนะ นะครับ แล้วก็จะเป็นจุดกาแฟ กาแฟที่นี่ก็ค่อนข้างเขาเรียกว่าเข้มข้นเลย นะครับ แล้วก็มีขนมมีถั่วอะไรที่ ฝั่งนู้นอ่ะเขาได้มานะครับ ดูภาพลายฉลุแล้วก็ข้างบนดูเพดานนะ ละเอียดมาก ผมรู้สึกว่าโอเค แล้วตรงนี้ห้องนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น มีนา A มีนา B ก็คือห้องประชุมนี่แหละครับ แล้วบริเวณตรงนี้ เห็นว่า เอ่อเป็นห้องอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นอาหารเช้า นะครับ แต่ตอนนี้แกก็ย้ายไปอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ อ่า อันนี้เห็นว่าเพิ่งสร้างใหม่เมื่อปีที่แล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะหนึ่งปีเลย
ใช่ใช่ใช่ ก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราเข้ามาเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ ทางนี้
อ่าฮะเป็น โอเคเลยแหละ นะครับ นี่เรามีข่าวดีด้วยนะ ใครชมคลิปนี้จบนะครับ เราจะมีคูปองส่วนลด โอเค ไปกดฟอนต์กัน ผู้ชมหลังจากที่เราได้ชม ร้านกาแฟเล็กๆสวยๆอยากมาพักผ่อนใครอยากมาถ่ายรูป มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าถ้ามาแล้วจะต้อง ได้บรรยากาศ นั่นก็คือ ชุดสาลี <laughs> นะครับ มีทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนะครับ มีที่นี่เริ่มเริ่มต้นมีเช่าชุดอยู่ที่ สามร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ราคาสูงอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร เครื่องประดับ นะครับ แต่ใช้สถานที่ทั้งหมดได้จริงเลยนะครับ แลดูว่าเราอยู่ที่ตุรกีหรืออยู่ที่โมร็อกโก ประมาณนั้นเลย นะครับ ดีมากๆเลย นะฮะนี่ชุดนะครับผม ดีมากๆ แล้วใครอยากจะอันนี้ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกตานั่นคือห้องน้ำเข้ามาดูได้ไหม
ได้ค่ะ
สุด ห้องน้ำนี่อย่างหรูอ่ะ คิดดู หรูมากๆเลย สุภาพบุรุษนะครับผมเข้าได้ ปุ๊บเวลาเข้าปุ๊บมันก็จะเป็นเปิดอัตโนมัติเห็นไหม เฮ้ยดีมาก <laughs> ตอนแรกเรามาก็เอ้ย แปลกๆนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องพัก เพราะว่าที่นี่อีกจุดหนึ่งที่เด่นก็คือห้องพักเขา ไปชมกัน ได้ยินอยู่นะนะครับเดี๋ยวนี่ถามเข้ามาดูก่อน ผมอยากให้เห็นอะไร ดูความโอ้โหโถงความหรูหราของที่นี่สิ ว้าว มันว้าวขนาดนั้นเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่ มีทั้งหมด ห้าสิบห้า ห้องใช่ไหมครับ กี่ room type นะ หก room type ก็คือ หก ประเภทห้องพัก เดี๋ยวเรามาดูห้องพักประเทศแรกกัน ผมขโมยมาได้ไม่ใช่นะฮะ ตามเข้ามาครับ สี่ศูนย์หนึ่ง ห้องนี้เป็น double bed คำว่า double bed นะครับทุกคนนั่นก็คือ อ่า เตียงใหญ่ ถ้าภาษาลาวเขาเรียกว่าเตียงผัวเมีย <laughs> นะครับที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีชุดชากาแฟให้ เวลาเรา จะใส่รองเท้านะครับผม จำที่ประเด็นแรกที่ บ๊อบบี้บอกได้ไหม ที่นี่มันจะมี detail มาก ดู ที่นอนนั่งได้นะ <laughs> ที่นี่หกฟุตเนาะใช่ไหมครับหกฟุตนะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็ ทุกห้องเห็นว่าจะมี โซฟา ให้ดูดีมากเลย แล้ววิวอย่างสวยวิวติดกับสวนน้ำเลยนะ นะครับวิวติดกับสวนน้ำ นะครับ อ่าอันนี้เป็น deluxe ใช่ไหมครับ เป็น deluxe room นะครับ มาดูห้องน้ำกันนะฮะ อ๋อ นะครับ ห้องน้ำที่นี่อย่างเงี้ย เป็นทองเหลืองทั้งหมดเลย เห็นไหมฮะ ได้อยู่นะ <laughs> แล้วก็เออ shower ผมชอบเวลาอาบน้ำเวลาห้องน้ำไปโรงแรมที่ไหนอ่ะผมไปเยอะมาก ผมชอบแบบ rain shower เหมือนอาบน้ำแบบน้ำฝนนะ นะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็มี facility ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกให้ นะครับผมตู้เย็นใช่ไหมครับ ตู้เย็นก็จะมีน้ำให้สองขวดนะครับ น้ำให้สองขวด อันนี้มีอยู่ขวดเดียว <laughs> ข้างบนอีกนี่ไง นะครับ เก๋มากเลย น้ำอัดลมฟรี ฟรีด้วย ที่อื่นให้เฉพาะน้ำน้ำดื่มนะนะครับไปโอเค หลังจากเมื่อกี้ลองไปดูเป็น double bed ละเป็นเตียงใหญ่ละนะครับผม นี่ห้องนี้จะเป็น twin room นะครับ ก็คือนอนสองคน ขนาดเตียงน่าจะห้าสิบห้าฟุตนะครับผม มีจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ความพิเศษลองดูเข้าไปลึกในโซฟา มันจะมีมิติเห็นไหมฮะ แล้วก็เป็น twin room โอ้โห ดีมากเลย เตียงเด้งดี โรงแรมเปิดไม่กี่ปีเองนะครับ ค่อนข้างใหม่พอสมควรแล้วก็ดีมากๆ แอร์ดีแล้วก็มี สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งอย่างหนึ่งนะครับ ที่โบบี้จะบอกว่าโรงแรมสามดาวสี่ดาวที่มันจะต่างกันตรงที่ว่า มันอยู่ที่สิ่งอำนวยความสะดวก บางโรงแรมสามดาวจะไม่มีไดร์สี่ดาวขึ้นมาหรือ up ขึ้นมาก็จะมีไดร์เป่าผม แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร ชุดคลุมมีตู้เซฟอย่างเงี้ยครับ ที่บ่งบอกถึงความเป็นมาตรฐานของโรงแรม แล้วก็จะมีตาแมว เนี่ยเขาเรียกว่าตาแมว นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูอีก room type หนึ่งอันนี้ต้องปิดอ่ะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไป เอ่อ deluxe เป็น twin เตียงคู่ เป็น double เตียงเดี่ยวนะครับผม นี่ผมอยากให้ดูความละเอียดของโรงแรมเนี้ย นะครับผม นะฮะเห็นไหม อย่าลืมว่าของประดับตกแต่งนำเข้าจากตุรกีทั้งหมดเลย นะครับ อีกห้องนึงนะครับ เห็นบันไดนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ ดีมากๆเลยนะครับผม ทีเนี้ยอีกห้องนึงเขาบอกว่าเป็น Master Bedroom ซึ่งเขาเรียกว่าฉายาว่าเป็นห้องสุลต่าน คำว่าสุลต่านต้องแบบอื้อหือเป็น the best อะนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ นี่คือห้อง วี ไอ พี นะครับ อ่า เชิญเลยครับ เดี๋ยวนะ ก็เสียบการ์ดใช่ไหม ปึ้ง โอ้โห นะครับ นี่แค่เข้ามานะครับ สตาร์ทเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วสิ่งที่โอบี้พาไปเมื่อกี้เนี่ย ทุกอย่างในห้องสามารถดื่มกินได้หมดเลยนะ ไม่ชาร์จนะครับ กาแฟชาหรือน้ำอัดลม น้ำดื่มนะครับ เนี่ย มีเครื่องทำกาแฟเนี่ย นะครับ นี่ไง เห็นเขาบอกว่าอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ กดปึ้งแล้วก็หย่อนลงไปแล้วก็จะได้กาแฟมา โอ้โหหรูมาก ดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เดินมาเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ชุดรับแขก โอ้โห นุ่มมาก ดีมากๆเลยนะครับผม ทีวีตรงนี้ยังไม่พอนะ นะครับ โอ้โห เตียง ดูดีมาก ทุกห้องจะมีนะฮะมีโซฟา นะครับ แล้วก็เตียง สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นะ เฮ้ย ดีว่ะ <laughs> นะครับผม สิ่งหนึ่งจะขาดไม่ได้ ห้องน้ำ จะสมราคาไหม แต่ผมว่าดีกว่า คือหลายๆที่น่ะ มันเมืองท่องเที่ยว ผมว่าห้องระดับนี้ไม่ต่ำกว่าสามหมื่น ลองดูอ่ะ ตัวเองลองหันกล้องไปอยู่บนเพดานเลยสิ นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ แล้วตรงนี้ประตูเลื่อนออกได้นะ นะฮะ อันนี้ห้องน้ำนะ มาดูห้องน้ำกัน โอ้โห เป็น rain shower เหมือนกัน นะครับ เป็น rain shower แล้วก็ชักโครกนะครับ กระจก โอ้โห กินแปรงฟันเนี่ย ดีมาก นะครับผม ตื่นเต้นนะครับ อันนี้ตู้เสื้อผ้า ในตู้เสื้อผ้าเห็นไหม โอ้โห ไฟติด มีตู้เซฟ มีชุด ให้สุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งห้องนี้ที่เราจะ ขาดไม่ได้แล้วจะต้องพาไปชม นั่นก็คือ นี่เลย เนี่ย วี ไอ พี เฉพาะสำหรับคู่รักไหนจะมาฮันนีมูนนะ มาอุดรนะครับ ดูสิ ดีมากๆเลยเห็นวิว นะครับผม อ่าห้องนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมพาไปชม ข้างบนกัน ข้างบนมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ อ่ะ นึกว่าถ่ายภาพเดียว <laughs> อ่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ประมาณว่าดาดฟ้านะครับ เป็นเหมือนเทเลสนะครับของโรงแรมนี้ เข้าไปข้างในก็ ตอนนี้ก็จะเป็นบาร์ของเขา นะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นห้องน้ำทุกคนลองดู นะฮะ ตรงเนี้ย สามารถจัดปาร์ตี้เล็กๆ ได้ถึง ยี่สิบนะสามสิบ ได้นะ สามสิบ น่าจะเยอะ ยี่สิบ ได้นะครับ ตรงเนี้ย ผมเคยถ่ายรูปตรงเนี้ยไป มองไปเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย นะครับ ว่าตัวเองไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ นะครับ แล้วทีเนี้ย ผมชอบวิวนี้มาก แล้วตรงนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่ด้วยเหมือนกัน เวลามาถ่ายเนี่ยเห็นไหม เราจะนั่งแล้วก็ข้างบน แลดูว่ามันไม่ มันเหมือนไม่อยู่เมืองไทยเลย เห็นไหมครับผม ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งนะครับ ที่ไกด์บีบี กล้าที่จะมารีวิว แล้วถ้ามันไม่ดีก็ไม่กล้าแนะนำที่สำคัญราคาดีมาก อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวปิดเลยก็ได้ เดี๋ยว ใครนะครับได้ชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวบ๊อบบี้เนี่ย จะโพสต์ไว้ใน Facebook ในเพจนะครับ ไกด์บีบีนะครับ แล้วก็ Facebook เนี่ย BB ตลอนทัวร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้ไว้ด้วยนะครับผม จะได้ส่วนลดพิเศษนะครับ แล้วแคปหน้าจอนะครับ บอกว่ามาได้ชมจากไกด์บีบีนะครับ จะได้ลดส่วนลดพิเศษเลย เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไว้แล้วก็ ลิงก์ของโรงแรมเนี่ยไว้ใต้โพสต์นี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวโรงแรมหนึ่งฝากไว้ให้คุณผู้ชมนะครับ หรือคุณลูกค้าที่ติดตามบีบีมาตลอดนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ แล้วก็สวัสดีครับ เย้